พี่น้องเอ้ยก็ซื้อได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้ออย่ามาดราม่ากับข่อยว่าซื้อหลายซื้อน้อยเด้อจ้าเพราะว่าเฮาซื้อไปแล้ว
มาทุกเดือนมาทุกเดือน
เฮามาทุกเดือน
เดือน
พี่น้อง แล้วก็เก็บเอาส่ำเราเก็บได้น่ะผู้ใดเขียนดราม่ามาข่อยก็สิลบเด้อจ้าพี่น้องจ๋าข่อยเสียความรู้สึกแรงน้องจ๋าเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเด้อจ้า โอเคเสียทรัพย์แล้ว everything okay good enough ไหมเนี่ย มาถึงแล้วท่าตูม ร้อนแรง มา นั่งครับ Yes put here here leave it here มาแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้นางงามอยากจะมาซื้อของเด้อ <laughs> แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาซื้อของบ่รู้ว่าสิได้หยังพาแม่มาซื้อของอีกแล้วมื้อนี้ ไปไปเราไปกัน
เอาลงมา
ไปเราพามากินข้าวกันก่อนมีลูกหมาด้วย สวัสดีพี่น้องตอนนี้กินข้าวแล้วเด้อกินข้าวแล้วก็จะมาซื้อของพี่น้องจ๋า พาไอ้แม่มาซื้อของพญวิมพญวิมอยากพามารอบที่สองแจ็คพอต <laughs> ก็สิเฮ็ดคลิปบ่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าตอนที่ข่อยพามาซื้อของอีแม่พามาซื้อของเนี่ย มีคนคอมเมนต์ด่าข่อยว่าขี้เหนียวจังซั่นจังซี้บ่มักซื้อของอีพ่ออีแม่เวลาฝรั่งบ่อยู่เนาะข่อยก็บ่อยากเฮ็ดคลิปหรอกพี่น้องแต่ว่าส่ำนี้เด้อบางคนก็บอกว่า ให้เอามือให้จับให้เลาแหน่เลาซื้อบ่เป็นซั้นน่ะข่อยให้เลาเลือกเอาเลยเลาอยากได้หยังพี่น้องก็แล้วแต่เลาอย่าดราม่ากับข่อยเด้อจ้ะคันดราม่าข่อยข่อยสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วข่อยเมื่อยข่อยเบื่อเนาะไม่ได้ของกินอะไรเห็นบ่ โดนัทหลายๆไปไปดูจะได้อะไรบ้างวันนี้ไป อ่ะ แม่จะซื้ออิหยังแหน่ ไปซื้ออันซื้ออันนั้นบ่ซื้อ ไปซื้ออันนั้นน่ะ อะไรน่ะไปทางนู้นน่ะซื้อผักไปทำสุกี้อ่ะไป อ่าฮะ ในเชอรี่119 บาทเด้อพี่น้องเด้อ99 บาทเชอรี่ ไปเข้าไปตรงนู้นน่ะมีแตงโมไหมมีแตงโมไหม watermelon เอาไหม เอาไหมไม่เอา ไม่เอาไป เอาแตงโมบ่ ตัวจะได้ไปเอาเลยไปหยิบเอาไป You care for her หยิบเอาลง โอ้ ไป เอาไปใส่
กระเป๋าใส่ข้างบนนี่ใส่นี่เลย
อุ้ยเราลืมเอากระเป๋ามา
อืม
We forget the bag ไปไปไป อุ้ยผักสวยๆเลยทุกคนเราจะมาซื้ออันนั้นนะ we go yes นี่ไงมาถึงแล้วเอาไหม เนี่ยเอาไหม For the sukiyaki นะ เฮามีเนื้อหมูบ่ บ่มีใด ไป เดี๋ยวไปซื้อ อ่ะ เอาอันนี้บ่นี่ กระเทียมกระเทียมนี่เอาบ่ เนี่ย เธอแกะไว้เลยก็ได้นี่ เออ จังซี่ก็ได้ จังถุงก็ได้ แล้วแต่ เอา หยิบเอาเลย ถือมาโลด ถือมาโลด อันนั้นสั่นละ เอา ซื้อกระเทียม ซื้อหอม ไปซื้อเบิ่งทั้งเนื้อทั้งคน ไป นี่ mince meat เนี่ย you want mince meat ไหม เอา ตักเอา Wim take the chicken for her about five. The chicken leg there. Five. Here.
Legs, sir.
Here. Not leg, the small one, wings. This, this. Yes. อ่ะ โอเค พ่อใหญ่ซื้อไว้ให้ลาวกินพี่น้อง
How many?
Six, six. เอาหยังอีกเฮา
You remember?
Yes. อ่ะ
I have place for it.
จับเอา อีแม่ลาวอยากได้ปลาพี่น้อง เอา จับเลย ตัวใดคือกันนั่นแหละ เอาไปสั่งมาเถอะนี่ ให้พ่อใหญ่วิมไปสั่ง อ่ะ Go measure.
You don't do it here?
Yes. ไป เอาไป แยกถุงกัน แม่ซื้อถุง พุ่นน่ะ แม่ ซื้อของกินของอยากเด้อพี่น้อง พี่น้อง อีแม่สิไปซื้อไข่ อยากได้หยังซื้อเอาเลยเด้อ เอา จะเอาแบบไหน คือกันหมดนั่นแหละ ระวังมันสิหลุดมือเด้อ ถือดีๆ น้องจ๋า ตกลงได้แล้วไข่พี่น้อง ไป ซอสบ่ เอาซอสบ่ เอาเส้นน้ำปลาหยิบเลย อ่ะ ได้น้ำปลาแล้ว ได้หยังอีก เอาหยังอีก Yes. อ่ะ เอาอันไหนดีอะ เพราะว่าซักแล้วมันฟองออก ฟองออกตรงหน้าน่ะ นี่จังซี่นี่ จังซี่นี่ จังซี่นี่ มันจังบ่ฟองออกนี่ อ่ะ เอาอะไรอีก Go look สิ นี่ถุงดำพี่น้อง ซื้อถุงดำ ไซส์ L นี่ใหญ่นี่ big one นี่ XL มันมี L กับ XL นะ นี่พี่น้อง อีแม่สิมาเลือกนม ของต้มมันเป็นงาดำงาดำหยังติ พู้นน่ะดำๆน่ะ นี่ นั่น แม่นบ่ตัวนี้แม่นบ่ บ่แม่นติ ไหนน้อ เอาจักซองก็ว่าไป เลือกเอา หยิบเอาเลย ไปได้เขาใส่ให้เองไป เอาอะไรอีก ฮะพ่อละติซ้ำนี่สิได้พ่อละติเขาให้แต่ว่าซื้อน้อยของ
ไม่รู้
ซื้อดูเนาะเฮามาซื้อตั้งเพิ่มตั้งไปซื้อไป
แต่เดือนที่แล้วนั่นเอง
แม่นบ่อีแม่ก็ยังว่ามันหลายเนาะ
Your papa drinking beer sometimes?
เดือนที่ แล้วแต่เดือนที่แล้ว
No, no, don't drink beer. ไป
He drinks.
ซันไลบ่เอาแม่นติ
เออมีสไลด์ หาสไลด์
พ่อใหญ่วิมซื้อน้ำไปกินไปเนาะจักบาทนี่ ซื้อน้ำ แม่จะไปซื้อซันไล มาพี่เพิ่นเด้อเพิ่นน่ะเอาเลือกเอานั่นมันเป็นถุงแบบเติมนั่นน่ะ นี่เอาจะเอาจักถุงก็แล้วแต่ เอาแบบเติมเอา เอาไปสักสองถุง For cleaning
Dishes.
dish อ่ะ พอแล้วมันบ่เอาหยังอีก You want to go cream sun cream เอาไปได้ไป มาแล้วจะไปซื้อ sun cream เรา
We need
No. หนักโอ้สูตรเด็กน้อยตาฮักแท้แม่จะเบิ่งสูตรเด็กน้อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะ
For cleaning เหรอ อ๋อเจล เจลล้างมือพี่น้อง ไปวิมสิมาซื้อครีมกันแดดพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนจนแสบ <laughs> เราร้อนมาก For the face เอา for the face อะวิม ซื้อครีมทาหน้าพี่น้อง ครีมกลางวันครีมกลางคืนให้อีแม่ ทาแล้วสิได้เป็นสาวขึ้น <laughs> พ่อใหญ่วิมก็หาแต่ครีมให้เราอันนี้แหละ day cream night cream นี่แหละ
บ่ถือบ่มัก
บ่มักจักสิเอาอันใดคือกันนั่นล่ะ พี่น้องได้แล้วบ่ได้รึยัง
เทียบกันอยู่
เอาได้บ่มื้อนี้
How many months you do with it? She do with it?
โดนบ่ใช้โดนบ่แล้ววะ
One poteke.
โอ้ยใส่มันมีจนหมดถึงใส่อยู่ตัวเขาก็ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดพุ่นตัว
บ่ You don't know.
ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดพุ่นว่าคันว่าถิ่มเนาะ
แม่น
ครีมน่ะ
<laughs> เอาได้แล้ว เอาจักกล่องสองกล่องเลยติ ป๊าด โอเค เอาไป พอแล้วไปได้สุคนแล้วไป เอานี่ครีมอยู่เนาะ อีแม่สิมาเบิ่งครีมนี่เอาแบบใดเอาจักอันหยิบเอา มันมีรสไก่ อันนี้เป็นรสไก่ อันนี้รสหมู
รถหนี
เอาขะกันไปเลย เอาจักสุดหยิบเอาสองมือ
บ่มักนี่ ฮะ
เอาอีก เอาหลายๆมันกินได้หลายๆมือ ไป
สี่
ไป หลายๆพอแล้ว มันมีหลายอยู่เฮือนก็มีเนาะ
เงินก็ยัง
มันแม่นของเฮาเด้อเอาของเฮาแต่เอาใส่ลงไป เต็มคุแล้วพี่น้อง ได้เต็มเลยมาเร็วๆ ดูซิมาเห็นเนี่ยสระว่ายน้ำเล็กๆเนี่ย เอาอยู่บ่ 1,200 บาทบ่เอาดอกไปไป เอาเก็บไปช่วยกันเก็บนะทุกคน ของบ่ได้เอาถุงมามื้อนี้ได้ใส่กล่องไปเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า
ใส่ล่าง
ต้องใส่ลังไปเพราะว่าเราไม่ได้เอาถุงมา เราลืมเอาถุงมาวันนี้ เอาช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ พี่น้องเอ้ยก็ซื้อได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้ออย่ามาดราม่ากับข้อยว่าซื้อหลายซื้อน้อยเด้อจ้าเพราะว่าเราซื้อไปแล้ว
มาทุกเดือนมาทุกเดือน
เรามาทุกเดือน
เดือน
พี่น้อง แล้วก็เก็บเอาส่ำเราเก็บได้น่ะผู้ใดเขียนดราม่ามาข้อยก็สิลบเด้อจ้าพี่น้องจ๋าข้อยเสียความรู้สึกแรงน้องจ๋าเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนเด้อจ้า ได้เต็มแล้ว เอาผักไป นี่ eat for tonight ซื้อไปเฮ็ดสุกี้กินนำมื้อแลง เอาจ่ายตังค์ หมดจักบาท
ทั้งก็น้อย
เต็มแล้วติ เอาตัวนี้บัดนี้
เอาออกสิไงเอาออกเออ
ต้องแบบอะไรหยังก็ฉลาดหน่อยนิดนึง สันมันสิบ่พอ มีแตงโมด้วยนะ ไม่มีจ้ะ จ่ายสดเลย ก้าแม่ นี่ได้แล้ว ให้แม่มาช้อปปิ้ง <laughs> เดี๋ยวเต็มคุเต็มถุงเลย ไม่ได้เต็มรถเลย เต็มรถเลย เอาล่ะจะได้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวรอคิวพ่อใหญ่ ไปจ่ายเงินแล้วก่อน มาแล้ว หลายๆบ่ enough โอเค โอเค เสียทรัพย์แล้ว everything okay good enough ไหมเนี่ย <laughs> โอเค จะได้ก็ขอบคุณกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไป ไปกลับบ้านมา มาเลย
Crowds in the street.